สวัสดีค่ะ วันนี้มาเสนอวิธีการสร้างแบบเสื้อคอวีแขนในตัวกันนะคะ เป็นแบบเสื้อที่ทำได้ง่าย ใครที่ไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องแพทเทิร์นมาก่อน ก็ทำได้ค่ะ มาเตรียมกระดาษสร้างแบบกันเลยนะคะ วันนี้จะเสนอเป็น size M นะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีถึงวิธีการทำนะคะ เราจะใช้เป็น 1 2 3 4 นะคะ 1 ถึง 2 ลากเส้น 27 เซนติเมตร size M นะคะ 2 ถึง 4 เป็นความยาวเสื้อ ลากมาเลยค่ะ 60 เซนติเมตร 1 ถึง 3 60 เซนติเมตร ตีเป็นสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 เลยค่ะ จุดที่ 2 ถึงจุดที่ 5 คือความลึกของคอหลังนะคะ 2 เซนติเมตร เป็นจุดที่ 5 5 ถึง 7 10 เซนติเมตร ถ้าใครไม่ต้องการให้คอเสื้อลึกมากก็อาจจะใช้ 8 หรือ 9 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ เป็นคอเสื้อที่สวมหัวนะคะ จากจุดที่ 2 ถึงจุดที่ 6 เราก็ลากเส้นนะคะ เป็นความกว้างของคอเสื้อหลังอะค่ะ 7.5 เซนติเมตร เป็นจุดที่ 6 ตีเส้นค่ะ 6 ถึง 5 แล้วก็โค้งนิดๆนะคะ เป็นคอเสื้อหลัง จุดที่ 6 ถึงจุดที่ 7 ก็ตีเส้นแล้วโค้งให้เป็นรูปเสื้อคอวีอะค่ะ จากจุดที่ 1 เราจะหาแนวตะเข็บไหล่กันนะคะ เราก็วัดลงมา 7 เซนติเมตร เป็นจุดที่ 8 จากจุดที่ 8 ถึงจุดที่ 9 เราจะทำให้ตะเข็บไหล่อะค่ะสวยๆ แล้วก็วัดลงมาต่ำลงมา 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งนะคะ จากจุดที่ 6 มาถึงจุดที่ 9 โค้งนิดๆนะคะให้เป็นรูปไหล่ จากจุดนี้เราก็ลากเส้นลงมา 20 เซนติเมตร เป็นช่วงรักแร้นะคะ จากช่วงรักแร้เราก็วัดเข้าไปด้านในอะค่ะ ด้านในตัวเสื้อ 2 เซนติเมตร เป็นจุดที่ 10 11 แล้วเราก็ลากเส้นเลยค่ะ จากจุดที่ 9 มาถึงจุด 11 จากจุด 11 เราก็ลากเส้นตีลงมาเลยค่ะ ถึงจุดที่ 3 เป็นแนวสะโพกล่างอะค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆโค้งนะให้เป็นรูปสีข้างของลำตัวค่ะ เป็นช่วงเอวอะค่ะ จะเห็นได้ว่าแบบเสื้อแบบนี้ ขั้นตอนทำไม่ยุ่งยาก แพทเทิร์นก็ไม่ยุ่งยาก ใครที่เรียนรู้ก็เริ่มจากเรียนรู้แบบนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาไปสู่แบบที่ยาก ตอนที่ดิฉันเริ่มเรียนเย็บเสื้อผ้าก็เริ่มแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากมาถ่ายทอดว่า เรียนยังไง ถึงตอนนี้ถึง ได้มาประกอบอาชีพได้ เลยอยากจะถ่ายทอดนะคะ ช่วงนี้ดิฉันเริ่มเป็นงานอดิเรก แล้วก็พัฒนามาสู่งานอาชีพ อยากจะถ่ายทอด คนที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้นะคะ แบบเสื้อที่ได้เนี่ยจะเป็นคอวีแบบนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าสวมใส่สบายมาก เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเราอะค่ะ คลิปหน้าจะมาเสนอ แบบเสื้อที่ทำได้ง่ายๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ